ครับก็กราบสวัสดีครับ จากช่อง YouTube องค์ชายสเตชั่นก็ขอกราบสวัสดี กับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่าน แล้วก็พี่น้อง ชาวหนังกลางแปลงครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ หลังวัดกำแพงแสนนะครับ หลังวัดกำแพงแสน ก็พามาดู ภาพยนตร์กลางแปลงหันชนนะ ระหว่างชาญชัยเวอร์เทสนะฮะวันชัยเวอร์เทส วันนี้ก็หันชนกับ นคร ฟาเทค หรือว่า UN นะครับวันนี้ก็ลงด้วยกันทั้งหมด32ดอกนะครับ ก็ส่วน จอชาญชัยก็ระบบเสียงก็เวอร์เทสเช่นเดิม ลำโพงก็ ของ Nexon ส่วน horn ก็จะเป็นของ Nexon ตอนนี้ก็เริ่ม ทดลองระบบกันนะฮะเริ่มทดลองระบบกัน พร้อมชน ตอนนี้ก็ทางด้านนคร UN ก็ กำลังทดสอบระบบนะฮะ FC ก็เริ่มทยอยเดินทางกันมา ถึงสนามหันชน ที่หลังวัดกำแพงแสน วันนี้ที่บ้าน ทุ่งประดู่นะครับที่บ้านทุ่งประดู่ สำหรับค่ำคืนวันนี้ ส่วน UN นครนั้นก็คือใช้ลำโพงฮอนของUS SA นะครับใช้ของ SA ของ SA วันนี้ เมื่อกี้ห่างหายกันไปนานครับสำหรับคู่นี้นะครับระหว่างชาญชัยเวอร์เทจกับนคร ห่างหายกันไปนานปีนี้ก็ไม่ได้ชนกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเป็นโอกาสดี ถือว่าเป็นคู่ดุเดือดอีกคู่หนึ่ง นะครับที่จะมาหันชนกัน ก่อนสิ้นปี อันนี้ก็คือเฮียอูนะครับนคร ก็เริ่มทดสอบระบบเสียงกัน แล้วก็ส่วนแฟนๆ FC ก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของชาญชัยเวอร์เทจก็คิดว่าตอนนี้ก็ 100% แล้วนะฮะ 100% พร้อมชนนะฮะ ผู้ใหญ่เปียท่านก็ ยืนเท้าเอวรอแล้ว ยืนเท้าเอวรอแล้ว วันนี้มาก็ตู้ใหม่ครับตู้ใหม่ สำหรับชาญชัย ก็จะพาชมดู อุปกรณ์ใกล้ๆครับ ของชาญชัยเพราะว่า วอเทคนะครับ 8,000 เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนครกันบ้างนะครับ นี่คือ แหลมของฟาเทคนะฮะ แหลมของฟาเทค มากันใหม่ๆเลยครับ ต่อมาใหม่ๆ เดี๋ยวก็ลองฟังกันดูว่า แหลมของฟาเทคจะแรงกันขนาดไหนนะครับ คอนก็ยังเป็นของ SA อยู่นะฮะตัวก็ SA นะครับ 850 นะ สามจุดนี้ ส่วนลำโพงเบสก็เป็นของ SA เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบอยู่ ตอนนี้ก็ แดดก็กำลังร้อนเลย อันนี้คือขุมพลังของ นครนะนครยูเอ็นหรือว่านครฟาสเทค ครับสำหรับตอนนี้ก็ พี่น้องชาว FC หนังกลางแปลงแล้วก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่สนามแล้วนะครับ วันนี้ก็รู้สึกสนามก็จะเล็กไปนิดนึงนะฮะ ไม่แน่ใจว่าFC หนังกลางแปลง จะมากันเยอะไหมถ้าเกิดมากันเยอะคิดว่าคงจะแน่นขนาดเลยทีเดียวนะสนามนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวองค์ชายสเตชันก็ขอลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้องค์ชายสเตชันด้วยนะครับ สวัสดีครับ